สวัสดีครับ ผมนายสุริยาสิริวงศ์ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มมังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียงครับ ประวัติของกลุ่มนะครับ เราก่อตั้งเมื่อปีพศ 2546 นะครับ ตอนนั้นมีสมาชิกอยู่ประมาณ 10 รายนะครับ หลังจากนั้นปีพศ 2550 นะครับ เราก็ได้จดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ ใช้ชื่อว่า วิสาหกิจชุมชนมังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียงนะครับ มีสมาชิก ตอนตั้งกลุ่มใหม่ๆนะครับ ประมาณ 30 ราย ปัจจุบันนะครับเรามีสมาชิกอยู่ที่124 รายนะครับ พื้นที่ปลูกประมาณ 800 ไร่นะครับ ผลผลิตปีล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าตันนะครับ ก็ เรารวบรวมผลผลิตนะครับ กิจกรรมของกลุ่มก็คือการรวบรวมผลผลิตแยกเกรดให้พ่อค้ามา ประมูลนะครับ เป็น 4 เกรดด้วยกันนะครับ ก็มี 1 2 3 เบอร์ 4 ก็คือเป็นไซส์ลูกดำนะครับ
เราจะมีแปรรูปพักแปรรูป
อีกตัวหนึ่งที่เราทำก็คือการเอามังคุดที่ ตกเกรดตกไซส์ตลาดไม่ต้องการนะครับ มาแปรรูป นะครับ เป็น มังคุดกวนนะครับ น้ำมังคุดพร้อมดื่ม มังคุดแช่อิ่มอบแห้ง ไอศครีมมังคุดนะครับ ล่าสุดนี่ก็เราได้รับการสนับสนุนจากสสว และก็สภาเกษตรนะครับ ในการแปรรูปทำ เยลลี่มังคุดนะครับ
สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนอง ได้ดำเนินการพิจารณากลุ่มวิสาหกิจชุมชนมังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียง ให้เป็นกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนโครงการพัฒนาระบบให้เอกชน สามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ปีงบประมาณ 2563 เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็ง และต้องการองค์ความรู้ด้านการแปรรูปสินค้าเกษตร การคงคุณภาพสินค้า ตั้งแต่ผลิตจนถึงมือผู้บริโภคให้มีความสดใหม่ จนถึงการจำหน่ายสินค้าแปรรูปในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ในการบริหารจัดการเหล่านี้ ส่งผลให้เกษตรกรดำเนินงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ จำเป็นต้องประสานงานผู้มีความรู้เพื่อพัฒนาการสร้างอาชีพ พัฒนารูปแบบสินค้า เพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้เกิดประสิทธิภาพ คุณภาพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ สำรวจความต้องการของกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ผู้ประกอบการ SME ในธุรกิจการเกษตร และผู้ประกอบการ MSME ให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนา มีการอบรมให้ความรู้การพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร กระบวนการในการผลิตการแปรรูปมังคุด เทคนิคการออกแบบบรรจุภัณฑ์ อบรมส่งเสริมองค์ความรู้การบริหารจัดการ และการวางกลยุทธ์การตลาด ซึ่งผลสำเร็จออกมาในรูปแบบตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ ผลการดำเนินงานคือมีการพัฒนาสูตรอาหารหรือขนมที่มีส่วนประกอบของมังคุด คือเจลลี่มังคุด และดำเนินการถ่ายทอดให้คำปรึกษาแนะนำขั้นตอนและวิธีการผลิตเจลลี่มังคุด รวมทั้งกำหนดสูตรและส่วนประกอบต่างๆ และร่วมออกแบบบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งตราสินค้าจากผลการดำเนินงาน กลุ่มมีความรู้ความเข้าใจถึงขั้นตอนและกระบวนการในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมังคุด จนสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ได้ เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้ายกระดับศักยภาพดำเนินธุรกิจ ให้ได้มาตรฐานตามที่ตลาดยอมรับ โดยการดำเนินงานดังกล่าวยังมีข้อจำกัดในด้านการคงคุณภาพของสินค้า ซึ่งเป็นระยะแรกของการผลิตยังคงต้องฝึกฝนความชำนาญให้แก่สมาชิกในกลุ่มให้มีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการสร้างการยอมรับของกลุ่มผู้บริโภค เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นชนิดใหม่ ที่กลุ่มได้ดำเนินการวางจำหน่าย โดยกลุ่มมีการวางแผนการดำเนินงานต่อไปคือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และยืดอายุการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สามารถส่งขายไปยังตลาดต่างจังหวัดได้ ต่อไปอย่างเป็นรูปธรรม
ความเป็นมาของโครงการก็คือโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ระหว่างสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว กับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ สกช เป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้เกิดการจับคู่ระหว่าง ผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตร และผู้ให้บริการทางธุรกิจ ในการพัฒนาธุรกิจของ MSME ด้านการเกษตร ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในด้านที่ MSME ด้านการเกษตรต้องการ และเป็นรูปแบบการสนับสนุนที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ MSME สามารถเลือกใช้บริการด้านการพัฒนาประสิทธิภาพ และศักยภาพในการดำเนินธุรกิจ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดกระบวนการดำเนินงาน ดังนั้นการดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวจึงไม่เป็นเพียงการช่วยเหลือ MSME ในการพัฒนาศักยภาพทางธุรกิจ แต่ยังเป็นการส่งเสริม ให้ภาครัฐมีต้นแบบของกระบวนการพัฒนา และสนับสนุนวิสาหกิจ MSME ของประเทศที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ หรือต่อยอดเพื่อการดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการก็คือ เพื่อสร้างกลไกการสนับสนุนให้ผู้ให้บริการทางธุรกิจภาคเอกชน สามารถมีบทบาทในการยกระดับศักยภาพการดำเนินธุรกิจของ MSME ด้านการเกษตร ในประเด็นที่ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ เพื่อให้มีกระบวนการต้นแบบในการให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตร และผ่านระบบผู้ให้บริการทางธุรกิจที่มีประสิทธิภาพ และสร้างโอกาสให้ภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาธุรกิจของผู้ประกอบการ MSME มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองนะคะ ก็มีสภาเกษตรกรเป็นผู้สนับสนุนนะคะ ก็ได้เสนอเข้าที่ประชุมนะคะ รับรองกลุ่มของวิสาหกิจมังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียงนะคะ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง และเป็นกลุ่มที่ เป็นต้นแบบนะคะ ของจังหวัดเราอย่างยิ่งนะคะ กลุ่มนี้มีความเข้มแข็งมากนะคะ เป็นกลุ่มที่ ได้จดวิสาหกิจกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ใช่ไหมคะจดกับเป็นกลุ่มขึ้นกับ เกษตรใช่ไหมคะเกษตรจังหวัด
ครับ ผมขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรแล้วด้วย
แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรเราด้วยนะคะ เป็นกลุ่มที่ขึ้น กับสภาเกษตรเราด้วยนะคะ กลุ่มนี้ ทางสภาเกษตรกรจังหวัดระนองก็ได้คัดเลือกกลุ่มนี้นะคะ มาทำโครงการการนี้เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้กลุ่มได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างก็ให้พูดถึงโครงการนี้ค่ะ ที่ได้รับจาก สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดระนองของเรานะคะค่ะ
ครับผม ในนามประธานกลุ่มวิสาหกิจ มังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียงนะครับ ผมนายสุริยาสิริวงศ์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สภาเกษตรจังหวัดระนอง และก็สสวนะครับ ที่มีโครงการดีๆนะครับ ลงให้แก่ชุมชน ลงให้แก่กลุ่มนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดนะครับผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม นะครับ ก่อนหน้านี้เราทำมังคุดกวนน้ำมังคุดนะครับ วันนี้เราได้รับการพัฒนาในการ ทำเยลลี่มังคุดนะครับ ซึ่ง ทำให้เรามีช่องทางการตลาดในการจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ